สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้พบกับปูเป้พักขนันในช่วงประเด็นสังคมนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมาพูดคุยกับคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะและเพิ่มคุณภาพชีวิตนะคะ ให้กับการทำงานในช่วงหลังโควิด สิบเก้า ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าช่วงนี้หลาย ๆ ท่านเองก็คงจะเริ่มกลับไปทำงานแล้ว แล้วก็คงจะพบนะคะว่าในการทำงานนั้นเราต้องมีการปรับตัวนะคะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต ปรับสถานที่ทำงานและที่สำคัญมีทักษะบางอย่างค่ะ ที่เราต้องเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังโควิด สิบเก้า นี้นะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยจริงๆมันก็ยังมีข้อดีนะคะ ที่ทำให้เรานั้นได้ลุกขึ้นมาแล้วก็เรียนรู้ค่ะว่าเอ๊ะเรานั้นคงจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเตรียมตัวแล้วก็รับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันอย่างเช่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาร่วมพูดคุยกันค่ะว่าแล้วจะมีทักษะอะไรบ้างนะคะ ที่จำเป็นที่เราจะต้องนำไปพัฒนาใช้หลังจากโควิด สิบเก้า นี้ค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราเช้านี้ค่ะ เช้านี้ร่วมรายการกับเราแล้วนะคะ คุณอริญญาเถลิงศรีซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการศูนย์พัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแห่งภูมิภาคอาเซียน เอส อี เอ ซี นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณขวัญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกับเรา
ค่ะค่ะ
ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้เรานั้นต้องปรับตัวใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ถามคุณขวัญเลยว่า แล้วถ้าหากว่าเราเริ่มกลับไปทำงานในรอบนี้เนี่ยมีทักษะอะไรบ้างที่เราทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีเลยอืม
ค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงทักษะค่ะเอ่ออาจจะมีหลากหลายทักษะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดขอคุยในวันนี้อาจจะเลือกสามทักษะ
ค่ะ
ที่วันนี้เนี่ยในระดับโลกก็เริ่มมองกันแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนถ้ากลับเข้าไปสู่การทำงาน
อืม อ่า ค่ะ
เอ่อจะต้องมองสามทักษะนี้นั้นเนี่ยอันแรกเลยเราคงจะเห็นว่าช่วงเอ่อเกิดโควิดขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็จะเริ่มเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้
ใช
นั้น่เนี่ยถ้าเราไม่ถนัดเราก็ต้องเริ่มละที่จะฝึกให้ตัวเองเป็น
อืม
tech savvy ให้มากขึ้น
ค่ะ
คือทำยังไงที่จะเอาตัวเองเข้าไปดูว่าเครื่องไม้เครื่องมือ เวลาที่เราทำงานจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเทคโนโลยีใหม่ๆเป็นแบบไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่สามารถกลับเข้าไปแล้วไปบอกกับองค์กรได้ว่าเราไม่ถนัดตรงนี้ ดังนั้นอันแรกเลยคือพูดไม่ได้แล้วอันแรกก็คือ
อาพูดไม่ได้แล้ว ค่ะ
tech savvy
ค่ะ
ส่วนที่สองค่ะที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าการเกิดโควิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องเราจะใช้เวลาได้แบบเดิม
อืม
และเราต้องปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นคำที่เราได้ยินเยอะๆช่วงนี้
อืม
คือคำว่า agility กับ resilience
อา ค่ะ
สองคำนี้มันเป็นคำที่บอกว่าวันนี้เรากลับเข้าไปสู่ workforce เราต้องมีตรงนี้อยู่ในหัวใจของเราแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราต้องสามารถที่จะพร้อมที่จะปรับตัว
อืม
ปราดเปรียว
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงได้ ผิดเอ่อเอ่ออะไรคะจับประเด็นแล้วก็ทำไปพลาดล้มและลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ดังนั้น
อืม
เอ่อ agility กับ resilience เป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญมากที่เกิดขึ้นตอนโควิดที่คนพูดถึงเยอะมากเลยว่าคราวนี้เรากลับเข้าไปทำงานเนี่ยแต่ก่อนเราจะเน้นว่าคนต้องเก่งในเชิงลึกถูกไหมคะอ่าแต่วันนี้เขาพูดกันถึงคำว่า
ใช่ค่ะ
T shape นึกถึงตัว T ออกใช่ไหมคะใช่
อา ตัวทีแบบนี้ค่ะอา
นี่คือเชิงลึกของเราเนอะแต่เราจะต้องมองในมุมกว้างประเด็นคืออะไร
ค่ะ อืม
โลกวันนี้ถ้าเราเก่งแค่อย่างเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้มิติอื่น เช่นสมมตินะคะตัวพี่พี่นั่งทำการขาย
ค่ะ
พี่ก็จะเก่งมากเลยว่าการขายเป็นยังไง
อืม
แต่พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ต้องใช้เทคนิคเรื่องการตลาดอะไรมาผสม
ค่ะ อ
พี่ไม่รู้การเอารูปแบบการวิเคราะห์ลูกค้าเอา
ืม โอ้
Data มาจับ นั้นวันนี้คนกำลังมามองหัวข้างบนตัวแนวนอนตัว
ค่ะ
shape ของตัว T ดังนั้นเนี่ยวันนี้
อืม
T shape เลยเป็นเรื่องสำคัญนั้นโดยสรุปเนี่ยค่ะก็คือว่าภาพใหม่เราต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับเทคโนโลยี
อืม อืม
แล้วเราต้องเป็น Tech Savvy แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็น
ค่ะ
T shape ปุ๊บเราจะปราดเปรียว เราจะ agile เราจะสามารถลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ได้อย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ อา โอ้โฮ นี่แค่ข้อแรกนะคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่าแค่ สาม ทักษะที่คุณขวัญนำมาฝากนี่ก็สำคัญมากๆนะคะ
ค่ะ
ทวนสักนิดนึงนะคะ อันแรกก็คือเราจะต้องลุกขึ้นมาถนัดเทคโนโลยีเนาะ
ใช
จะมาบอกว่าเฮ้ยไม่ถนัดไม่ได้แล้วนะคะอย่างที่สองก็คือจากนี้ไปจะเช้าชามเย็นชามไม่ได้แล้ว
่ ไม่ได้แล้วค่ะค่ะ
ต้องทำทุกอย่างรวดเร็วปราดเปรียวว่องไว
ปราดเปรียวอ่า
และที่สำคัญก็คือจากนี้ไปเราต้องรู้ลึกรู้จริงแล้วก็ต้องรู้กว้างอีกด้วยนะคะโอ้นี่แค่สามทักษะเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ต้องไปกลับไปพัฒนาอีกเยอะเลยอ่ะทีนี้ในส่วนของช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มีหลายๆคนบางคนเองก็อาจจะถูกว่าเรียกว่าตัดเงินเดือน หรือว่าถูกพักงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยบางคนไม่ได้เตรียมตัวสำหรับสิ่งนี้ เราจะมีวิธีดูแลตัวเองยังไงที่วันข้างหน้าหากว่ามีวิกฤตแบบนี้ฉันจะไม่ยอมเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแน่นอนอ่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้สำคัญเนอะเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาแบบกระทันหันแล้วห่ลายๆคนไม่ได้เตรียมตัวนี่คือคำถามที่เออใช่เลยว่าคนเจออย่างนี้สิ่งที่สำคัญเลยคือทั้งชีวิตเราอะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เรามักที่จะค่อยๆปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วสมมติเราทำงานในองค์กรเราก็คิดว่าไปเรื่อยๆตามเอ่อ career path ของเราตามโอกาสของเราวันนี้เอ่ออยากเน้นคำหนึ่งคือเราต้อง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ลุกขึ้นมาออกแบบชีวิต
อา
นั่นคือการที่รู้จักในการ design your own life คือลุกขึ้นมาออกแบบชีวิตเอ่อเริ่มมองภาพว่าอย่างน้อยที่สุดคนของเราเนี่ยหนึ่งคนต้องทำได้สามอย่าง
ค่ะ อ
ต้องทำได้สามอย่างคือเอ่ออาชีพหลักของเราคืออะไรอันนั้นก็ต้องทำให้ดีให้เกิด T-shape ขึ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติเราต้องคิดไว้เลยว่า
ืม ค่ะ อืมค่ะๆค่ะ
งานนั้นมันไม่เกิดขึ้นแล้วอะ
อืม
เราจะทำอะไรได้อีกเรารีบไปอย่างรวดเร็วพัฒนาเรียนรู้เดี๋ยวนี้เรียนรู้ได้ง่ายมากเลยมีสารพัดหลักสูตรถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือพี่แนะนำเลยว่าการออกแบบชีวิตของตัวเองเพื่อเราไม่ต้องพึ่งใคร
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อา ค่ะ อ
และเราต้องคิดืว่าอย่าแค่
ม
happy กับแค่งานงานเดียวต้องเตรียม
ค่ะค่ะ
career opportunity พี่มองว่าหาโอกาสให้กับตัวเองฝึกอีกสองอาชีพ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ต้องเริ่มดูกันละ
โอ้เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะงานประจำเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่มั่นคงที่สุดแล้วยังไงทุกๆสิ้นเดือนเราได้สตางค์แน่นอนแต่ปรากฏว่าจากสถานการณ์โควิดสิ่งที่เคยมั่นคงอาจจะไม่มั่นคงอีกแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ถูกค่ะไม่มีอะไรแน่นอน
เราต้องเตรียมตัวเองด้วยการพัฒนาตัวเองลองดูว่าเรามีทักษะอะไรแล้วก็อาจจะมาทำเป็นอาชีพเสริมอย่างนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ อาชีพเสริมหรือวันหนึ่งอาชีพเสริมนั้นอาจจะต้องกลายมาเป็นอาชีพหลักขึ้นมา
อาจจะเป็นอาชีพหลัก อ่า
ดังนั้นอย่ามีแค่อาชีพเดียวหรืออย่ามีแค่บทบาทเดียวเตรียมไว้อีกสองบทบาทด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมแล้วอย่างหลายๆคนบอกว่าเราได้ยินคำว่า design your life หรือว่าออกแบบชีวิตของเราเองเนี่ยหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยชีวิตนี้ออกแบบตัวเองไม่ได้เพราะว่าเราเป็นลูกจ้างเราอยู่ภายใต้กฎนู่นนี่นั่นอันเนี้ยเราจะมีการอ่าเพื่อ break ความคิดอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยเเราจะอยู่ในความคุ้นเคย แต่ว่าที่ตัวเองอยากจะแนะนำหลายๆคนและพยายามเชื้อเชิญก็คือว่า
อืม ค่ะ
เราต้องเปลี่ยนจากการที่เรามีอยู่ใน fixed mindset แล้วเราคิดว่าเราทำได้แค่นี้
อืม ค่ะ
เราคุ้นชินกับแค่นี้เชิญตัวเองออกมาให้
อืม
เขาเรียกว่า growth mindset ก็คือทำยังไงที่เราจะกล้าลองอะไรใหม่ๆและจริงๆแล้วในชีวิตเนี่ยเราเป็นคนบอกตัวเองนะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ว่าเราทำได้แค่อาชีพเดียวจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยทำได้มากกว่านั้นจริงๆแล้วอันนี้พี่พูดแค่สาม
อ๋อ อา ค่ะ
จริงๆแล้วในชีวิตเราออกแบบชีวิตได้มากกว่า สองสาม อาชีพด้วยซ้ำนะเนี่ยพยายามเริ่มคิดใหม่
อื ม
มันไม่ใช่เป็นการเชื่อแบบเดิม
ค่ะ
ว่าคนเราในหนึ่งชีวิตทำได้แค่หนึ่งอาชีพ
อืม อืมสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมนอกเหนือจากจะปรับเปลี่ยนในส่วนของวิถีชีวิตของเราแล้วยังทำให้เราเนี่ยอาจบางครั้งอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตความคิด mindset อีกด้วยก้าวออกมาจาก
ค่ะ
comfort zone ใช่ไหมคะที่เขาใช้กันค่ะทีนี้นอกเหนือจากในส่วนของเราที่เป็นพนักงานหรือว่าเป็นลูกจ้างแล้วเนี่ยในส่วนขององค์กรเองก็ได้รับผลกระทบจากโควิด
ใช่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 
สิบเก้า เช่นเดียวกันค่ะพี่ขวัญทีนี้เนี่ยแล้วในส่วนขององค์กรเนี่ยเขาจะมีการปรับตัวยังไงดีเพราะว่าเชื่อว่าเขาเองก็คงไม่อยากจะไปตัดเงินพนักงานแต่ว่าแหมมันก็โอบอุ้มไม่ไหวเหลือเกินเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆตัวเองเนี่ยเข้าไปดูของที่จีนเยอะตอนนี้บริษัทใหญ่ๆในจีนเนี่ยปรับตัวได้ดีมาก
ค่ะค่ะ อืม
เขาใช้สามวิธีก็เลยอยากจะมาแลกเปลี่ยนให้ฟัง
ค่ะยังไงคะอา
อันแรกเลยเนี่ยโควิดเกิดขึ้นเราต้องยอมรับว่าธุรกิจไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
ต้องมาเริ่มใหม่ว่า refocus วันนี้
อืม
คือแผนมาทำมาตั้งแต่ต้นปีหรือปลายปีแล้วอย่าเอามาดู
อามันใช้ไม่ได้แล้วอืม
มันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้มา refocus ใหม่ว่าตกลงแล้วเราจะเน้นอะไร
อืม
แล้วเราต้องมองทั้ง short term และ medium term
ค่ะ
แค่ medium term ยังไม่รู้เลยว่าจะเตรียมได้ขนาดไหน
อืมค่ะ
แต่ว่ามาหาจุดโฟกัส
ค่ะ
จะโฟกัสเรื่องอะไร บริการแบบไหน ขายอะไร
อืม
segment จะไปตรงไหน
ค่ะ
พอหลังจาก refocus เสร็จ ต้องมา reframe ในเรื่องของธุรกิจต้องมานั่งมองว่า
อืม
เเราจะ operate ยังไงเเราต้องมามองมองเรื่องของ financial model ใหม่เราต้องมามองเรื่องของภาพของ
ค่ะ
operation ใหม่
อืม
เราต้องมามองในเรื่องของตัว business model ใหม่ อันนี้คือคำว่า
ค่ะ
reframing
ค่ะ
แต่สุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า repurpose พนักงานที่อยู่ในองค์กรไม่ใช่ว่า job description คืออย่างนี้ และทุกคนก็ยังคิดว่าฉันต้องทำแบบนั้น
อา
มา repurpose job ใหม่
ค่ะ
สมมุติคนเป็นเซลล์วันนี้ทำแค่เซลล์หรือเปล่า
อืม
คนเป็น marketing วันนี้ทำแค่นั้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มา repurpose ใหม่นั้นเนี่ยแนะนำเลยก็คือว่าทุกองค์กรต้องมอง
ค่ะ
สาม มิติ
อืม
refocus short term medium term อย่าเพิ่งพูดถึง long term
ค่ะ ค่ะ
มา reframe ใน business model แล้วสุดท้ายก็คือจะต้องมานั่งมองว่าพนักงานในองค์กร job ในองค์กรต้องถูกที่จะมาเอ่ออะไรคะออกแบบใหม่หรือเปล่า
อืมจริงๆก็คือให้โอกาสพนักงานนั่นเองได้มีโอกาสไปเรียนรู้หน้าที่ต่างๆใช่ไหมคะเพื่อที่คนหนึ่งอาจจะได้มี skill ในการทำหลายๆอย่าง
ควรจะเป็นอย่างนั้น
นะเพราะจริงๆแล้วจริงๆไม่ใช่เป็นประโยชน์แต่องค์กรอย่างเดียวแต่ตัวเขาเองเขาทำเขาก็ได้เรียนรู้เป็น skill ที่ติดตัวเขาไปด้วยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
ทีนี้เมื่อกี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องขององค์กรพี่ขวัญอาจจะพูดถึงสเกลใหญ่คุณผู้ชมชมอยู่อาจจะรู้สึกว่าเออฉันเป็นแค่ร้านเล็กๆเป็น เอส เอ็ม อี สามารถจะนำโมเดลที่พี่ขวัญพูดเมื่อสักครู่นี้ไปใช้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะแล้วที่
อ่าอยากให้พี่ขวัญยกตัวอย่างสักนิดนึง
ได้เลยค่ะ อย่างของที่จีนนะคะ
ค่ะ
ก็มีเป็น เอส เอ็ม อี ที่หนึ่งก็คือขายเป็นเครื่องสำอาง
อ่า
แต่เป็นเครื่องสำอางแบบแบรนด์ของเป็น local
ค่ะ อืม อืม
นะคะเขาเคยอยู่ในตามห้างนึกออกไหมคะว่าไปซื้อเคาน์เตอร์ตามห้าง
ค่ะ อา
เขาก็ต้องมานั่ง refocus ว่าตกลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาเนี่ยจะขายอะไรในช่วงนี้
อืม
สินค้าตัวไหนต้องผลิตออกมา
ค่ะ
สินค้าตัวไหนอาจจะหยุดไว้ก่อน
อืม
จะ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 โฟกัสไปยังไงเขาก็ทำได้แต่
ค่ะค่ะค่ะ
reframe ของเขาเนี่ยเขาเริ่มมอง เขายังจะเช่าต่อ
อืม
ในทุกๆสาขาไหม
ค่ะค่ะ
เขาลุกขึ้นมาขายออนไลน์บางอย่างได้นั่นเนี่ยเขามาทำ
อืม
business model ใหม่ว่าโอเค
ค่ะค่ะ
ช่วงหนึ่งเนี่ยจะมาขายบนออนไลน์ อีกส่วนหนึ่งยังจะเก็บสาขาที่เช่าเคาน์เตอร์ตามห้างไว้
อืม
เชื่อไหมคะว่า เขาออนไลน์ เก้าสิบ นาที
อืม
รายได้เขาเท่ากับ ห้า สาขา
โอ้โฮค่ะ
ต่อวันต่อวันนั้นเนี่ยนี่คือคำว่า
ค่ะ
reframe ใหม่
ค่ะ
และพอเขามาดู repurpose พนักงานของเขาที่เคยขายตามเคาน์เตอร์ค่ะ
อืม
ตอนนี้มาขายอยู่บนโซเชียลมีเดียนะมามาอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆนะเนี่ย
อาค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือ repurpose พนักงานไม่ใช่ยืนขายที่เคาน์เตอร์ แต่วันนี้สามารถมาอยู่บนพวกโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ
อืม ค่ะ
ที่ขายของบนแพลตฟอร์มได้
อาก็จริงๆแล้วในทุกวิกฤตนั้นก็มีโอกาสเพียงแต่ว่าเรานั้นนะคะต้องกลับมาพิจารณาแล้วก็ดูในองค์กรของเราว่าเอ๊ะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะสามารถที่ diversify หรือว่าปรับตัวไปทางไหนได้บ้างนะคะเอ๊ไม่แน่นะคะเราอาจจะมียอดขายมากกว่าช่วงปกติอีกด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ค่ะเอาละค่ะพี่ขวัญค่ะอีกสักคำถามหนึ่งทีนี้ในส่วนของในเรื่องของ เอ ไอ หลายๆคนอาจจะกลัวว่ามีความกลัวว่าโอ๊ยเดี๋ยว เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่เราล่ะเทคโนโลยีจะเข้ามาแทนที่เราล่ะแล้วบางคนก็กลัว เอ ไอ เราจะมีวิธีเติบโตแล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับเทคโนโลยีที่ที่กำลังก้าวไปแบบนี้ได้ยังไงคะพี่ขวัญคะ
พี่พี่พี่เข้าใจคนหลาย ๆ วัยเนอะวัยแบบน้องอาจจะไม่ค่อยคิดแต่ว่าของพี่เนี่ยเราไม่ได้โตมาเราไม่ได้เกิดมากับเทคโนโลยีเออเออสิ่งที่แนะนำอันแรกเลยคือเราอย่าไปกลัวมัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับมันคือตัวเองก็ตอนแรกก็เป็นคนคนที่กลัวเทคโนโลยีมากเลยนี่เอาตัวเองเข้าไปอยู่กับมันยังไงอันที่หนึ่งสำคัญที่สุดหลังจากอันที่สองเนี่ยเทคโนโลยีก็ได้จุดหนึ่งสิ่งที่เทคโนโลยีไม่ถนัดคือพวก
ค่ะ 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 อืม
soft skill ต่างๆ
อ๋อขยายความ soft skill สักนิดหนึ่งค่ะ
สมมุติว่าเราทำเทคโนโลยีลองลองนึกถึงภาพที่ตอนนี้กำลังนิยมมาก TikTok อ่ะ
อ่าค่ะ
TikTok ทำตัวแพลตฟอร์มออกมาได้มี
ค่ะ
TikTok ออกมาแต่ประเด็นคือคนที่ไปพูดใน
อืม
TikTok เนี่ย
อื
ก็ต้องมีอะไรคะมีลีลาเนอะว่ามีเสน่ห์มีอะไรนั่นนะ soft skill ต่างๆคือ
ม มีเสน่ห์มีอ่าอ่า
communication skill คือ
ค่ะ
influencing skill
ค่ะ
การที่จะ
การสื่อสารการโน้มน้าวอะไรอย่างนี้อ่า
บุคลิกตัวเองเป็นยังไงการสื่อสารใช่เลยอันเนี้ย เทคโนโลยีทำไม่ได
เทคโนโลยีไม่มีอ่าเข้าใจแล้วค่ะ
้ ทำไม่ได้แล้วแล้วเราจะทำให้ตัวเราเองไปอยู่กับเทคโนโลยีได้ยังไงแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือว่าเทคโนโลยีผลิตข้อมูลให้เราได้
ค่ะอืม ค่ะ
เราต้องเรียนรู้ในการเอาข้อมูลมาใช้ยังไงนั้นเนี่ยนี่คือสามส่วนที่อยากแนะนำ
อื ม อา ค่ะก็คือแทนที่เราจะกลัวเทคโนโลยีเนี่ยนะคะก็ให้เรานั้นเติบโตแล้วก็ใช้เทคโนโลยีนี่แหละให้เป็นประโยชน์นะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อาเข้าใจแล้วโอเคแล้วก็เอาอย่างงี้อีกคำถามหนึ่งค่ะพี่ขวัญคะทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่จะมีโควิดไม่มีโควิดมีวิกฤตไม่มีวิไม่มีวิกฤตทักษะอะไรไหมคะที่มันจำเป็นสำหรับโลกอนาคตที่เราทุกคนต้องมีเลย
อืมก็เอาเอาเป็นสามอันที่สำคัญเอ่ออันแรกที่สำคัญก่อนพี่ว่าเอ่อโลกวันนี้มันไม่ใช่เป็นโลกใบเดิมที่เอ่อค่อยๆเอ่อเอ่ออะไรครับเปลี่ยนแปลงไปเอ่ออย่างช้าๆแต่มันเป็นโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากนั้นเนี่ยพี่ว่าทุกคนต้องมี
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
learning mindset คือคือต้องเซตให้ตัวเองเนี่ยเรียนรู้
อืม ค่ะ
ไม่ต้องเยอะก็ได้เอ่อฟังข่าวเอ่อฟังพอดแคสต์
ค่ะ อืม
อ่านอะไรต่างๆเรียนออนไลน์เนี่ยสักวันละหนึ่งประมาณสิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างให้เป็นนิสัย
ค่ะ
อันที่สองนอกจาก learning mindset แล้วอันที่สองที่สำคัญเลยก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่จะใช้คำพูดกับตัวเองกับทีมงานว่าเราต้องหัดคำนี้ว่าเราอย่าเยอะเราต้อง flexible คือคือถ้าคนยิ่งเยอะเท่าไหร่คนไม่อยากยุ่งกับเราคือเราจะอยู่โลกวันนี้ได้ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วเราต้อง
<chuckles> ค่ะ อา ใช่ ค่ะ
flexible เราต้องเอ่ออะไรคะปรับตัวได้ตลอดเวลาและสิ่งที่สำคัญเราต้องอยู่อย่างมีความสุข
ค่ะ อืม ใช
และเราก็ต้องไม่ทำให้คนอื่นเขาทุกข์ด้วยนะเนี่ย
่ อืม
ความฉลาดทางอารมณ์ต้องมีนั่นเนี่ยจุดที่เน้นเลยว่ามีโควิดไม่มีโควิดแต่อยู่ในโลกใบนี้ที่มันอยู่ยากขึ้นขอให้เรียนรู้ต่อเนื่องเพื่อให้เราไม่ตกยุคถูกไหมคะและในขณะเดียวกันเนี่ยจำเป็นมากๆเลยคือ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
เราจำเป็นที่จะต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนนะไม่ต้องให้คนมานั่งพูดกับเราเยอะๆคุยอะไรกันคุยกันง่ายๆเร็วๆและสุดท้ายจะขาดไม่ได้เลยก็คือว่าทำยังไงให้เรามีความสุขพี่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ทำงานได้เก่งแต่ไม่มีความสุขก็ไม่ใช่
ค่ะ อืมก็วันนี้นะคะถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะทักษะต่างๆที่วันนี้คุณขวัญนำมาแบ่งปันกับเรานะคะสรุปง่ายๆนั่นก็คือในเรื่องของอย่าหยุดยั้งในการที่จะพัฒนาตัวเองนั่นเองค่ะเพราะว่าการพัฒนาตัวเองการรับมือแล้วก็การตั้งรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้าที่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยแหละค่ะจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรานั้นก้าวไปแล้วก็ผ่านทุกวิกฤตไปได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณอริญญาเถลิงศรีกรรมการผู้จัดการศูนย์พัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแห่งภูมิภาคอาเซียนหรือว่า เอส อี เอ ซี คุณขวัญที่ได้มาร่วมรายการกับเราวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช้านี้ในช่วงประเด็นสังคมอีกสักครู่ค่ะกลับมาพบกันในช่วงสีสันวาไรตี้สักครู่เดียวค่ะ